สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหามาแล้วก็ ขอ ขออัญเชิญคำกรอนบทกลอนหนึ่งนะครับที่เพื่อน เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับท่านอุตส่าห์แต่งมาแล้วก็แนะนำพูดคุยกับพ่อใหญ่มหาในคอมเมนต์นะครับ ท่านบอกว่า สมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้พระรอดนุ่มหนึบในคล้ายสีผึ้ง ผงสุพรรณดินสีทองตร่องตราตรึง สุมกอซึ้งแร่มะขามงามจับใจ พระสมเด็จวัดระฆังนั้นสุดยอด ทั้งพระรอดผงสุพรรณนั่นแหละหนอ นางพญาต่อมาพระสุมกอหลายคนหนออยากได้ไว้บูชา นะครับอันนี้ ไม่ใช่ของพ่อใหญ่มหาแต่งเองนะครับเพื่อน เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ท่านแต่งมาท่านดูพระสมเด็จดูคลิปของพ่อใหญ่มหาแล้วท่านชื่นชอบ ท่านบอกว่า ท่านชมมาแบบบ้านๆนะครับ พ่อใหญ่มหาไม่ คือเรียกว่าพูดคุยกันแบบบ้านๆนะครับไม่มีผลประโยชน์ไม่มีอะไรมา แอบแฝง พูดยังไงก็คิดอย่างนั้น <laughs> คิดยังไงก็คิดอย่างนั้นนะครับคำพูดของพ่อใหญ่มหาก็แบบบ้านๆนะครับตรงไปตรงมานะครับ ไม่เหมือนพวกเซียนนะครับพวก ขายพระเจ๊ขายพระปลอมท่านว่าตกไฟอันนี้ฟังแล้วเจ็บลึกนะครับเพื่อนๆ ท่านพี่นี้ท่านพูดมาแบบสุดยอดนะครับ พวกเราเนี่ยโง่มานานนะครับ วิ่งตามพิมพ์ พิมพ์นิยมพิมพ์ไม่นิยมฟังตามที่เขาบอกมา วิ่งหาตามที่เขาสอนสั่ง แล้วก็หวังจะได้ครอบครองตามที่เขาหยิบยื่นให้มันก็แพงนะครับ มันจึงมีคำศัพท์ออกมาว่าตกไฟเจ็บไหมครับเพื่อนๆคำนี้เจ็บนะครับ ดังนั้นเนี่ย มีเงินน่ะคนที่ทำงานมีเงินเป็นเศรษฐีเป็นเจ้าสัวน่ะดีแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะซื้อจะหาจะเช่าอะไรเราก็มอง มีองค์ความรู้ หนึ่งสอง อ่ามี กำลังทรัพย์นะครับกำลังทรัพย์นี่มี แล้วก็กำลังบุญบารมีเห็นไหมครับกำลังความรู้องค์ความรู้แล้วก็กำลังเงินแล้วก็กำลังบารมีสามกำลังเนี้ย มันต้องขาดไม่ได้นะครับขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ท่านได้พระปลอมพระเจ๊นะครับจึงมีคำศัพท์ที่พี่เขาบอกว่าตกไฟนะครับฟังแล้วแบบเจ็บนะครับคำนี้ นะครับเพื่อนๆนั่นแหละนะครับต้องขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี ท่านนี้พ่อใหญ่มหาเข้าใจว่าท่าน ฟังจากการพูดคุยการเจรจาการคอมเมนต์มาไม่ต่ำกว่า หกสิบนะครับอายุท่านหรือผิดก็ต้องขออภัยนะครับอายุท่านก็คงจะไม่ต่างกับพ่อใหญ่มหาพ่อใหญ่มหาก็ห้าสิบแล้วนะครับ ถ้าลักษณะการพูดการจาการแต่งบทกลอนดังได้กล่าวมาท่านก็พ่อใหญ่มหาว่าไม่ต่ำกว่า หกสิบนะครับ แล้วลักษณะการพูดของท่านเนี่ยเป็นคนดูพระเป็นด้วยนะครับเป็นคนที่แบบ คือดูพระเป็นนะครับดูพระเป็นเห็นพระออกบอกพระได้นะครับดูลักษณะท่าน นะครับนี่คือดูจากการเขียนนะครับ ต้องขอบคุณนี่เรียกว่ากัลยาณมิตรนะครับพูดคุยกันอย่างกัลยาณมิตรนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเพื่อนๆองค์นี้ องค์นี้ ตรงเนี้ย พ่อใหญ่มหาเอาขมิ้นลงนะขมิ้นลงแล้วก็เหลืองนะครับเพื่อนๆเนี่ยเหลือง แต่ จะเหลืองจะแดงไม่ได้บอกว่าจะเป็นพระแท้นะครับเพื่อนๆเพียงแค่ว่าพ่อใหญ่มหานี่สาย hardcore ก็บอกคือพิสูจน์ทุกอย่างที่เขาบอกมานะครับสแกนค่า หาอายุสแกนค่าหามวลสารความเก่า รอยปีแยกแตกร้าวรานนี่อันไหนที่พิสูจน์ได้พ่อใหญ่มหาพิสูจน์หมดนะครับเพราะตัวเองไม่ ไม่หวังที่จะเอาพระไปไปต่อยอดอยู่แล้วนะครับขายมาซื้อมาถูกขายแพงไม่ได้อย่างนั้นนะครับอืมคือใช่ก็สะสมนะครับใช่ก็เป็นพุทธคุณบารมีเราดีอกดีใจไป ไม่ใช่แล้วก็นิ่งๆแล้วก็ศึกษาต่อไป นะครับ มันมีหลายสาเหตุที่จะแดงหรือเหลืองนะครับเพื่อนๆเราเราอย่าไปเราอย่าเพิ่งไปเชื่อข้อนี้นะครับ บางครั้งติดตัว อยู่เสมอใช้ทุกวันนี่เจอขมิ้นแดงก็ยังมีนะครับหรือเพิ่งสร้างใหม่มาไม่นานเจอขมิ้นเหลืองก็มีอย่างนี้นะครับมันมันแปลก ดังนั้นมีหลายองค์ประกอบนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับแล้วองค์นี้ก็แม่เหล็กก็ดูติดนะครับเพื่อนๆเนี่ย แม่เหล็กก็ดูติดนะครับองค์นี้ แล้วก็เอาลงน้ำร้อนเนี่ยโอ้โหเป็นสายเหมือนสายรุ้งเลยนะครับองค์นี้ฟองอากาศนี่เต็มองค์ใหญ่หนา ทั่วนะองค์นี้คือผ่านพิสูจน์มา ทุกอย่างนะครับเพื่อนๆองค์นี้เพื่อนๆดูนะครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาแช่น้ำร้อนเนี่ยโอ้โหมีฟองอากาศเหมือนสายรุ้งผุดขึ้นมาเต็มแก้วเลยนะครับองค์นี้ นะครับ พระสมเด็จบางองค์เนี่ยท่านดูแล้วใหม่เหมือนสร้างเสร็จเมื่อวานเพื่อนๆได้ยินไหมครับ ได้ยินคำนี้ไหมครับวาทกรรมเนี้ย สมเด็จวัดระฆังบางองค์เนี่ยดูเหมือนกับเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานนี้ก็มีจริงนะครับเพื่อนๆดูด้านหลังท่านไหมครับ องค์นี้เหมือนกับว่ามีมีเม็ดทองคำอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่เป็นกับ คล้ายๆกับ ไม่ใช่เป็นสบายทองนะครับสบายเงินสบายทองหรือเป็น โลหะทองเหลืองไม่น่าจะใช่นะครับ คล้ายกับเม็ดทองอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเข้ากล้องขยายให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยคือหลังวัดระฆังก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆเห็นไหมครับไม่เรียบตึงนะครับเนี่ย ยุบแยกแตกร้าวรานนะครับยุบแยกแตกร้าวรานเนี่ยอย่างเงี้ย ยุบแยก แตกร้าวรานปริแยกแตกร้าวรานนะครับเนี่ย จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ปูนเปลือกหอยถ้าเพื่อนๆได้เห็นองค์ องค์ครูเอื้อนะครับเพื่อนๆองค์ครูเอื้อนะครับ ขาวเลยนะครับ พ่อใหญ่มหาเนี่ยก็แปลกนะครับแต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมสมเด็จวัดระฆังบางองค์นะครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ยถ้าเป็นยุคต้นยุคต้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีนะครับเพื่อนๆยุคต้นน่ะ สองพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบ เป็นยุคต้นนะครับ สองพันสามร้อย เก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปด ยุคกลาง นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยสิบห้า ยุคปลายนะครับเพื่อนๆเขาแบ่งอย่างนี้นะ แล้วบางท่านก็ยังแบ่งไปอีกนะครับยุคต้นเนี่ย ช่วงต้น ช่วงต้นของยุคต้นช่วงกลางของยุคต้นช่วงปลายของยุคต้นนะเห็นไหมครับพ่อใหญ่มหานี่งงงนะ <laughs> คือไม่สามารถเอามาบอกได้แต่ว่าตัวเองอ่านเองเข้าใจเองนะครับเพื่อนๆแต่เวลาพ่อใหญ่มหามาพูดนี้จะงงนะครับ เพื่อนๆจะงง ถ้าเป็นยุคกลางนี่ก็จะเป็นช่วงต้นของยุคกลางช่วงกลางของยุคกลางช่วงปลายของยุคกลาง ถ้าเป็นยุคปลายก็ช่วงต้นของยุคปลายช่วงกลางของยุคปลายช่วงปลายของยุคปลายนะครับเพื่อนๆแล้วช่วงต้นยังไงก็ดังที่กล่าวมาข้างต้นแต่ละช่วงสิบกว่าปีเขาแบ่งออกนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นพระยุคต้นเนี่ยยุคยุคต้นพระพิมพ์เก่าพิมพ์โบราณพิมพ์ชาวบ้านเนี่ยก็ร้อยเจ็ดสิบปีนะครับ ยุคกลางก็ร้อยหกสิบปียุคปลายก็ร้อยสี่สิบปีถึงร้อยห้าสิบปีนะครับ แต่มัน ก็ ก็หาคำตอบไม่ได้นะครับครูบาอาจารย์หลายท่านท่านก็พ่อใหญ่มหาเองก็ ก็ไม่ใช่เซียนพระก็ไม่ได้ทุ่มเทเวลาให้กับพระตัวเองก็เป็นครูบาอาจารย์ก็สอนหนังสือในมหาลัยจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ว่างก็ดูพระส่องพระศึกษาพระนี่แหละครับ แต่ที่มีโอกาสได้ทำคลิปก็ปลายปีหกสี่ work from home ปีที่แล้ว work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่บ้านนะครับเวลามีเยอะ ดูคลิปพระสมเด็จครับช่วงพักเที่ยงที่บ้านตัวเองดู work from home มันก็สะดวกใช่ไหมครับ ดูคลิปพระสมเด็จไปเจอคลิปของ พี่ไตรเทพที่ไปสัมภาษณ์ไปทำคลิปกับ ท่านอาจารย์โจ๊กหรืออาจารย์ณัฐพลเกษาครนะครับ พ่อใหญ่มหาจึงถือว่าท่านเป็นครูคนแรกของพ่อใหญ่มหาที่จะ สร้างแรงบันดาลใจให้ทำคลิป YouTube นะครับก็เลยนี่แหละครับตัวเองก็มีพระแบบบ้านๆอยู่ก็เลยมาทำคลิปมหาส่องพระบ้านนะครับ ที่ชื่อว่ามหาก็ตัวเองเคยบวชเรียนมานะครับ เคยบวชเรียนมานะครับได้เป็นมหาปริญญานะครับ ศึกษาเล่าเรียนมา นานพอสมควรไปศึกษาเรียนที่อินเดียนะครับ จบมาก็มาทำการทำงานตามอัตภาพยังชีวิตไม่เป็นไป ครับไม่รวยไม่จนยังครอบครัวดูแลบุตรภรรยาตามความเหมาะสม อยู่ใน วิถีของฆราวาสนะครับตามคำสอนของ องค์พระบรมครูของเราแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะครับ ดังนั้นพ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้เซียนพระ ไม่ได้พ่อค้าพระที่จะมาศึกษาเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นนะครับ เพียงแค่ว่า ศึกษา ตามตำนานที่ได้กล่าวไว้ในตำราแค่นั้นเอง อย่างเงี้ย พ่อพอเข้าใจองค์ช้างเผือกนะครับองค์ช้างเผือกขาว สีงาช้างเป็นเช่นนั้นนะ แต่ องค์ วันหน้าออกสีนมข้นอย่างเงี้ยเหมือนองค์ครูเอื้อนะครับ ดูแล้วเหมือน เหมือนเพิ่งสร้าง ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเหมือนสร้างเมื่อวานนี้นะครับดูสิครับคำนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไรลึกซึ้งนะครับ เพื่อนๆเห็นพระสมเด็จดูเหมือนใหม่นี่อย่าอย่าได้ปรามาสนะครับเพื่อนๆบางครั้งก็ บุญสัมพันธ์กันถึงได้เจอท่านนะครับไปอยู่กับคนโน้นอยู่กับคนนี้ ไม่ปล่อยไม่หาไม่เช่า แต่เราไปเจอเราเช่าหาเราได้ในเวลาที่ใน ในเวลาที่เหมาะสมในราคาที่เราจับต้องได้อย่างนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่แปลกมหัศจรรย์นะครับพระสมเด็จเนี่ย บุญบารมีนะครับดังบทกลอนดังได้กล่าวมาข้างต้นของท่านพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เขียนมานะครับ ต้องขอบคุณท่านพี่คนนี้นะครับ เขียนเป็นบทกลอนมาเลยทีเดียว <laughs> พระยมหาก็เลยขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านแล้วนะครับเลยนำมาลงในคลิปนี้นะครับที่กล่าวมาข้างต้นฟังแล้วไพเราะจับใจนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเพื่อนๆมันก็ สมเด็จบางนางหนานะครับนางก็คือสมเด็จนางพญานะครับสมเด็จนางพญาต้องหนานะครับหนาเนี่ยสมเด็จก็บางขนาดนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยบางก็ถือว่าไม่ไม่หนามากนะครับบางพองามนะครับอย่างเงี้ย เห็นไหมครับจับนี่เย็นมือนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เห็นไหมครับดูซุ้มระฆัง อยู่พระพักเป็นผลมะตูมดูหูนะครับนี่ มองหน้าหน้าไม่เห็นมองด้านข้างเห็นลำไรนะครับ เกศเนี่ย ตกท้องช้างเลยนะครับ ปลายพระบาทเห็นไหมครับเนี่ย ตรงข้อศอกนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยโคมฝานเห็นไหมครับเพื่อนๆโบราณท่านบอกเป็นโคมฝาน เนี่ยเห็นไหมครับ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆไปดูพระสมเด็จเนี่ยพ่อใหญ่มหาเนี่ยชอบ ชอบจับนะครับ จับแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ย ท่านพี่คนนี้ท่านก็พูดถูกนะครับสมเด็จวัดระฆังเป็นสมเด็จที่มีชีวิตนะครับพ่อใหญ่มหาก็เคยเล่าไว้บางคลิปแล้วนะครับ เราตรงเนี้ยสมมตินะครับจุดเนี้ย จุดเนี้ย มองมองมองวันเนี้ยไม่เจอนะไม่เจอเม็ดหยกไม่เจอเม็ดทองคำไม่เจอมวลสารแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ สองสาม เดือนหรือเป็นปีมาดูอีกทีเนี่ยมีเม็ดหยกเม็ดทองคำหรือว่าอะไรขึ้นอยู่ตรงนี้อีกนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย คือคล้ายๆกับพื้นแผ่นโลกนี่นะครับภูเขาไฟระเบิดเนื้อดินมันยุบมันย่นมัน วันเวลาผ่านไปท่านก็เหมือนเรามีธาตุสี่เนี่ยสมเด็จเนี่ยเพื่อนๆเรามีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะครับในตัวเราเนี่ย แล้วตัวเราก็มีสี่แรงครับตามกลศาสตร์ควอนตัมนะครับตามกฎของฟิสิกส์อ่ะ มีแรงไฟฟ้าสูง แรงโน้มถ่วงสองนิวเคลียร์อ่อนสามนิวเคลียร์เข้มสี่เนี่ยมีพลังสี่พลังในตัวเรานะครับในพระสมเด็จเหมือนกันนะครับนี่นี่เขามีธาตุดินนี่แหละครับมวลสารธาตุดินเนี่ย ปูนเปลือกหอยเนี่ยธาตุน้ำน้ำมันตังอิ้วธาตุลมเห็นไหมครับ ทำให้ปีแยกแตกร้าวรานเห็นไหมครับเนี่ย พระท่านก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับนี่ปีสองปี เนี่ยที่เราเห็นที่พระยามหาบอกเมื่อกี้เนี่ยวันนี้เราไม่เห็นเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดทองคำเม็ดหยกเม็ดเทาไม่เห็นแต่วันเวลาผ่านไปนี่ด้านในท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงวรรณะธาตุของท่านเนี่ยดันดันออกมาจากด้านในเราจึงมาส่องมาเห็นเม็ดทองเม็ดหยกเม็ดเขียวเม็ดเทาตรงเนี้ยลักษณะแบบนี้เพื่อนๆแล้วก็ธาตุไฟ ธาตุไฟนี่แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงไม่คงที่อ่ะ เหมือนเรากินข้าวถ้าเรากินข้าวแล้วไม่มีธาตุไฟเผาผลาญเราก็ตายพอดีเห็นไหมครับก็เหมือนสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เห็นไหมครับ แบบเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ย เราเห็นสมเด็จวัดระฆังองค์เนี้ย เห็นไหมครับเพื่อนๆองค์เนี้ยเราอย่ามองแค่ว่าโอ้พิมพ์มันถูกต้อง พิมพ์เซียนเขาเล่นโอ้พิมพ์เนี่ยซื้อเลยนะไปขายได้เงินเยอะจบเลยคิดอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้มองเห็นองค์ธรรมเลยเนี่ยเนี่ย สามฐานเห็นไหมครับศีลเนี่ยศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมครับ ระฆัง หมายถึงว่าพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ยที่ปกป้อง พุทธเจ้าปกป้องพระภิกษุสงฆ์ปกป้อง คฤหัสถ์ญาติโยมเนี่ยที่อยู่ในศีลในธรรมเห็นไหมครับเหมือน ระฆังเนี่ยอยู่ในระฆังมีที่กำบังเกาะกำบัง เหมือนพระธรรมคำสั่งสอน แปดหมื่นสี่พัน องค์เป็นเช่นนั้นดังไปทั้งสามภพนรกมนุษย์สวรรค์เห็นไหมครับเพื่อนๆปริศนาธรรมที่บอกเนี่ยอย่างเงี้ย ขอบกระจกเส้นบังคับพิมพ์เส้นวาสนาเส้นประตูแก้วนี่เห็นไหมครับนี่ เราเข้าไปในพระอุโบสถพระประธานอยู่ในพระอุโบสถ เราผ่านเข้าไปหาพระประธานในพระอุโบสถได้ต้องผ่าน ประตูแก้วหรือว่า กำแพงแก้วเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือปริศนาธรรม ที่เจ้าพระคุณท่านให้กับพวกเรา นะครับ เราเราอย่ามองไปเป็นตัวแบรนด์สินค้าไป โอ้ยพิมพ์ไม่นิยมโอ้ย เขาไม่นิยมเช่าหาจบเลยนะครับแบบนั้น เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีน้อยคนนะครับที่จะมองลึกซึ้งเข้าไปแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้ให้เพื่อนๆดูแล้วว่า ตรงไหนเจอขมิ้นจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยดูดแม่เหล็กติดนะครับดังคลิกเลยนะครับเนี่ย ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เหมือนสมเด็จองค์ดำเลยนะครับ แม่เหล็กนี่มามาแรงนะครับ องค์นี้เดี๋ยวเรามาดู กล้องขยายกำลังสูงว่าเจอเป็นยังไงนะครับนี่คือมวลสารที่เราเห็นนะครับพ่อใหญ่มหานี่ชอบนะครับชอบมองมวลสารไม่ได้ไม่ได้ดูพิมพ์หรอกครับ พิมพ์อันดับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆพิมพ์ทรงอ่ะ พระเราใช้ไปเนี่ยจะให้มันเหมือนแกะออกจากบล็อกพิมพ์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันวันเวลาผ่านไปมันต้องเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมครับ ตำหนิตรงนู้นหวังตรงนี้แหว่งตรงนั้น มันมันไม่ใช่หรอกครับ เพราะว่าธาตุทั้งสี่มันแปรปรวนอย่างแต่เก่ามาเหมือนเราเนี่ยครับอายุเราสิบแปดปีผิวพรรณเต่งตึงถูกต้องไหมครับพอแปดสิบปีเป็นไงครับ เหมือนกันพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ยิ่งนานยิ่งดูดีผิวท่านอย่าเหมือนคนแปดสิบปีเห็นไหมครับเนี่ยดูผิวสิครับ เนี่ย ผิวท่าน วรรณะท่าน เป็นไงครับ อ่าไม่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 มีการเต่งตึงนะครับอย่างเงี้ย เหี่ยวย่นยุบย่นหย่อยานน่ะ เห็นไหมครับคล้ายๆกับเม็ดทองคำนะครับเพื่อนๆเนี่ยเม็ดหยกเม็ดทองคำ เนี่ย มีเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวงเห็นไหมครับเพื่อนๆ ติดนะครับนี่ เหล็กไหลเงินยวง หรือว่าแร่ธาตุไกลสีที่เราเรียกนะครับเพื่อนๆนี่ดูสิครับ เนี่ยลักษณะเป็นฝ่าเท้าเนี่ย คลาสสิกมากนะครับองค์นี้นี่เป็นลักษณะ ชายจีวรเนี่ย เป็นการพาดนะครับริ้วจีวรเนี่ยหายากลักษณะส่วนมากจะเป็นจุดนะครับ แต่เนี่ยริ้วจีวรเป็นการพาดจากข้อศอกลงมาที่เข่าเห็นไหมครับ พิมพ์ใหญ่ชายจีวรบางนะครับอย่างเงี้ย เราเห็นเลือนลางนะครับเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ชายจีวรบางก็คือ การพาดจากข้อศอกลงมาเนี่ยเลือนลางเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นฝ่าเท้าเลยนะครับ เนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดินสอเหลืองเนี่ยดินเหลืองดินสอเหลืองอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูสิครับ นี่คือปูนเปลือกหอยนะครับ ไม่ใช่เนื้อปูนเพชรนะครับลักษณะอย่างเงี้ยปูนเปลือกหอยสุก ที่เอาหอยเนี่ยไปเผาแล้วมาบดโขลกสับให้ละเอียดนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ติ่งหูสวยงามเรือนรางข้างเดียว นะครับ แล้วดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนี่ เห็นไหมครับคล้ายกับเม็ดทองคำนะครับเพื่อนๆเนี่ย ไม่ใช่สบายเงินสบายทองนะครับไม่ใช่ เป็นแบบเหมือนแผ่นทองคำนะครับเพื่อนๆนี่ดูสิครับ ถ้าเป็นสบายเงินสบายทองมันก็จะเหมือนแบบ แบบทองเหลืองอ่ะเพื่อนๆจินตนาการพระพุทธรูปที่พระอุโบสถทองเหลืองจะเป็นอันนี้มัน มันเป็นทองคำเป็นแผ่นทองคำนะครับ เหลือง เหลืองทองคำนะครับเพื่อนๆเอาง่ายๆเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นเป็นทองคำนะครับเป็นเหมือนกับ เนื้อทองคำนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูเดี๋ยวพ่อใหญ่อาจจะให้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  ให้ดูเทียบกันนะครับว่าเป็นเป็นแบบไหนนะครับเพื่อนๆดูว่าทองคำ มันเป็นยังไงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย คือเนื้อทองคำอันอันนี้ก็คือเป็นแหวนแหวนทองคำนะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยดูสิครับ เห็นไหมครับถ้าเป็นสบายเงินสบายทองเขาก็จะออกแบบสีทองเหลืองเหมือนเหมือนพระพุทธรูปอย่างนั้นนะครับแต่ตัวเนี้ย อ่าเพื่อนๆดูดูเส้นนี้นะครับเนี่ย ดูดูทองคำดู นะครับ เห็นไหมครับนี่คือเนื้อเขาแบบเดียวกันนะครับเนี่ยเนื้อเนื้อเขาแบบเดียวกันนะครับเนี่ยเนื้อแบบเดียวกันเลย สีแบบเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆเหมือนเหมือนทองคำเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เม็ดอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็น มังกร มังกรคาบเพชรนะครับแหวนพ่อใหญ่มหานะครับเนี่ย อันนี้ก็ได้มาก็ เอาสมเด็จนะครับท่าน เจ้าสัวท่านหนึ่งนะครับท่านให้แหวนนี้มานะครับ แหวนนี้หนักหนักสามบาทนะครับเพื่อนๆเป็นเป็นทองคำหนัก หนักสามบาทนะครับเนี่ยเป็นมังกรคาบเพชรนะครับเพื่อนๆมังกรคาบเพชรแหวนนี่หนักสามบาทนะครับมังกรคาบเพชร ท่านให้มานะครับ พ่อใหญ่มหาให้สมเด็จท่านไปท่านก็ให้แหวนมา เป็นเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวร้านทองนะครับ เจ้าสัวร้านทอง พ่อใหญ่มหาไม่ได้ไม่ได้ขายพระนะครับเพื่อนๆเป็นเพียงแค่ว่า รู้จักกันนะครับ ท่าน รู้จักกับพ่อใหญ่มหามานานนะครับรู้ว่าพ่อใหญ่มหานี่มีพระสมเด็จท่านเลยเอาแหวนมาให้นะครับ แต่ท่านก็ขอสมเด็จไปนะครับก็ให้ท่านไปนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นทองคำเห็นไหมครับเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น ทองเหลืองเหมือน เหมือนสบายเงินสบาย สบายเงินสบายทองที่เราเรียกกันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเนี่ย คือทองนี่สุกมากเลยนะครับนี่สีสุกมากเป็นแผ่นเลยนะครับเนี่ยเป็นก้อนเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆ องค์นี้ ตรงนี้นะครับที่พ่อใหญ่มหา เอาขมิ้นลงนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เนี่ยตรงนี้เอาขมิ้นลงนะครับเนี่ย ยังมีคราบเหลืองๆติดอยู่นะปะปลายนะเอาขมิ้นลงนะครับตรงนี้ เนี่ยเนื้อเนื้อปูนเปลือกหอยก็เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์เนี้ย ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ